อืม
อืม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่พ้อกับพี่กล้วยพาแซ่บคือเก่า
วันนี้พามากิน
วันนี้พามากิน นี่เลย
อะไรเนี่ย มันคืออะไร
หางหมู หางหมูกรอบพี่น้อง แซ่บๆนำกันเลย
หมูทอดกรอบ
อืม กรอบอีหลี กับส้มตำ รสเด็ด จุดจาดคือเก่า อืม
คำใหญ่ๆอืม
อืม นี่
อืมกรอบ
อืม
พอดีมากเลย
อืม
พี่กันจ้า
อืม อืม
อร่อย
กรอบพี่น้องกรอบ
เป็นมันนิด
อืม เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่า
ๆสามรสแซ่บสามรสสี่รส
อืม
อืมกรอบเอาจริงๆ
อืม อืม เข้ากันดีครับ
แซ่บ
กับข้าวเหนียวร้อน
แซ่บเวอร์
ๆเฮ้ย ข้าวปุ้นหน่อยหนึ่ง
หมัก
อืม
อืมได้เลย
อืมเนื้อ
เนื้อกินมาทั้งหมด
ตรงนี้เป็นเนื้อ แบบ มาพี่น้องมา
มีอะไรเลย
อืม ทำยังไง
กินเหลือที่เหลือแล้ว แต่ยังกัน ก็เป็นจ้า
อืมตรงเนื้อ ตัดเอา
แซ่บ
อืม แบบอืมอืมอยากนำบ่ อืม
นะ
แซ่บหลาย ซื้อมาเฮ็ดเองพี่น้อง <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่ง สิเป็นคือเขาเจ้าเฮ็ดบ่ กรอบอยู่
กรอบดีกรอบดี
อืม
มันมันกรอบกรอบเนาะ
ใครอยากนำก็แวะมาเด้อ <laughs> กรอบดี
กินกับพี่กล้วยพาแซ่บโอ้ยหนังมัน
นี่ หาง
อืม
อืม
กรอบกรอบดี
กรอบ
ชอบกรอบดี
อืม อืมแซ่บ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 หลายพี่น้อง
แซ่บหลายๆ
เฮ็ดเองแซ่บเอง อืม
อืม
กรอบดี
รู้จักดี
อืม กรอบทะลุจอ
โอ้ยสำคัญ
ทำยังไง
เห็ด มีไงอืม พี่เผื่อน้องกินหลายๆลูก
อืม
แซ่บ
อืม กรอบ แซ่บหลาย ชิ้นใหญ่ๆ อืม เนื้อ สุดใหญ่
ใส่น้ำส้มตำ
อืม แซ่บ